สวัสดีครับ ผมเฮงหนึ่งห้าสี่ Car นะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีเปลี่ยนบูชเกียร์กับหลอดไฟตรงคันเกียร์ของรถ Yaris โฉมปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือเป็น Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง โฉมแรกนั่นแหละ ก็คือโฉมนี้หน้านี้ไฟนี้นะครับ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ คือจริงๆเนี่ยการเปลี่ยนบูชเกียร์นะไม่จำเป็นต้องถอดเบาะถอดอะไรขนาดนี้นะ คันนี้เราจะทำความสะอาดอยู่แล้ว เพราะรถร้านผมเวลาจะขายเนี่ยก็จะมีการทำความสะอาดแบบชุดใหญ่แหละ ถอดเบาะไปทำถอดพรมมาซัก แล้วก็มีอะไรเสียหาย เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าบูชเกียร์ถ้ามันแตกเนี่ยมันทำให้เข้าเกียร์ไม่ได้เลย ทีเนี้ยพอคันเนี้ยเราต้องทำอยู่แล้วก็เลยมาทำคลิปแนะนำกัน จริงๆการเปลี่ยนบูชเกียร์น่ะมันไม่ใช่เรื่องยาก แค่เอาแผ่นพลาสติกใส่แกนเหล็ก ไม่ยากหรอก แต่ที่มันยากคือการจะถอดไอ้ชิ้นส่วนที่มันบังบูชเกียร์อยู่นั่นแหละ เพื่อที่ไปเปลี่ยนบูชอะถ้าใครไม่เคยถอดไม่รู้ขั้นตอนเนี่ย มันก็จะไม่รู้ว่าต้องทำไงเนาะอ้าวสมมุติถ้าใครไปเสียกลางทางนะครับ ขั้นตอนแรกหาไขควงปากแบนสักอันหนึ่งนะ เสียบเข้าไปตรงนี้ช่องนี้นะครับ แล้วก็งัดตรงนี้ขึ้นมา งัดตรงนี้ขึ้นมา แค่นี้เองนะครับ แล้วก็หมุนหัวเกียร์ออก มันเป็นเกลียวนะ หมุนออกได้เลย หมุนออกได้เลยนะครับ หมุนแล้วก็วางไว้ หาที่วางดีๆก็แล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะหาย แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีกระเดื่องของสายไฟตรงนี้ เราก็กดลงนะครับ กดลงแค่นี้ เราก็จับตรงนี้หน่อย ดึงออกแค่นี้ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเห็นแป้นแป้นพลาสติก นี่แป้น <laughs> แป้น แป้นพลาสติกนะ ตรงนี้ เรากดตรงนี้นะครับ แป้นนี้นะ กดลงเพื่อจะดึงเกียร์ลงมา ลงมาให้สุดเลย อ่า เพื่อที่จะดึงตรงนี้ออก เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ดึงมาตรงเนี้ย เราดึงตรงนี้ไม่ได้ มันจะติดคันเกียร์นี้ เวลาจะดึงชิ้นนี้เราก็เอามือสอดเข้าไปด้านใต้ตรงนี้นะครับ งัดเข้ามาหาตัวตรงๆนะครับ มันจะมีกิ๊บอยู่เนี่ยหกอัน สองฝั่งฝั่งละสามอันนะครับ แล้วก็ถอดสายไฟออก แต่ไออันเนี้ยของคนอื่นน่าจะไม่มีนะ มันจะมีน่าจะมีแค่คันนี้คือเจ้าของก็ติดมาเพิ่มเป็นตัวสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็กดกระเดื่องออกหนึ่ง ส่วนตรงนี้ที่มันจะมีทุกคันก็คือมันก็จะเป็นกระเดื่องอย่างนี้ ไม่รู้ทำไมผมชอบเรียกว่ากระเดื่องมันติดปากนะ อันเล็กๆตรงนี้เรากดอย่างนี้นะครับ เราก็ดึงออกปุ๊บแค่นี้เองเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดใครสมมุติจะไม่ถอดอันนี้ก็ได้นะ จะไม่ถอดก็ได้นะ จะห้อยไว้งี้ก็ได้ มันก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ผมถอดดีกว่า เพราะผมไม่อยากให้มันไปกระแทกเดี๋ยวเพื่อมันหัก มันเป็นพลาสติกนะครับ อ่ะถอดออกดีกว่า วางไว้ แล้วเราก็จะเห็นสายเกียร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอ เอากล้องแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เราก็จะเห็นสายเกียร์แล้วนะครับ สายเกียร์คือสายนี้ สายที่มีแดงๆเนี่ย ถ้าบูชมันแตกนะครับ สายมันจะหลุดออกจากตัวสลักคันเกียร์ตรงเนี้ย สลักอันเนี้ยหลุดออกมาได้เลย ทำให้รถเข้าเกียร์ไม่ได้ ถ้าใครไปเสียกลางทางนะครับ แล้วสายเกียร์มันหลุดอยู่อย่างเงี้ย สมมติหลุดอยู่อย่างนี้นะ เราก็แค่เอาสายเนี่ยใส่กลับเข้าไปที่แกนตรงนี้ รถก็จะเข้าเกียร์ได้แล้ว ทีนี้ก็จะไปต่อได้แล้ว อันนี้ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้น ส่วนการไปหาบูชไปอะไรเนี่ย เราไปหาร้านอะไร ซื้อบูชมาได้แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนใส่แล้วค่อยประกอบชิ้นงานกลับเข้าไปก็ได้นะครับ บูชเกียร์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อตามร้านอะไรรถยนต์ทั่วไปครับ ตอนที่ไปซื้อบอกเขาว่าซื้อบูชเกียร์ออโต้ของรถโตโยต้านะครับ มันจะมีสองแบบนะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ อันนี้เป็นแบบเกียร์ออโต้ สังเกตนะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งมีปีกกับฝั่งหนึ่งไม่มีปีก เอาด้านที่มีปีกไว้ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปเลยตรงนี้ เอาด้านมีปีกไว้ด้านนอกนะ มันจะใส่ยากหน่อยเพราะต้องอัดให้แน่นนะครับ อึ๊บ กดเข้าไปให้แน่น เอาเล็บกดเข้าไป มันจะต้องดังปึ๊กอ่ะ ตอนนี้ผมก็ใส่สายตัวบูชเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือบูชเกียร์มันจะอยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้ล็อกอยู่เนี่ย ตอนแรกก็เอาคีมช่วยมันกดเข้าไปหน่อยไม่งั้นมันกดไม่ลงมันแข็งนะครับ อันนี้ก็คือสายเกียร์ อันนี้ก็จะเป็นแกนเหล็ก แล้วก็ตอนนี้จะมีบูชที่หุ้มไว้เวลาจับนี้ก็จะไม่หลุดแล้วมันก็จะแน่นแหละนะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาถึงวิธีเปลี่ยนหลอดไฟกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวครอบเกียร์ที่เราถอดมาตอนแรกนะ นี่หลอดไฟมันอยู่ตรงนี้ เราก็บิดเขาเรียกว่าอะไรวะ ทวน เอ้ย ตามเข็มสิ ตามเข็มหรือทวนเข็มวะปึ๊บ เออ ทวนเข็มบิดไปทางนี้ แล้วก็ดึงออก แค่นี้เห็นหลอดไฟเนาะ นี่ เราก็ดึงหลอดไฟตรงนี้ออกเลย แค่นี้เอง หลอดไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะมีตัวครอบพลาสติกตรงนี้เราก็ดึงออกเลยวิธีดึงนะครับ ก็ลูดจากข้างล่างขึ้นก่อนก็ได้ มีแค่นี้ แล้วเราก็สั่งหลอดไฟอันใหม่มานะครับ อันนี้ก็คือหลอดไฟอันใหม่นะครับ เวลาเราไปหาตามร้านอะไรเนี่ย เวลาเราจะสั่งเขาเนี่ยก็บอกว่าเป็นหลอดไฟคอนโซลเกียร์ของรถโตโยต้านะครับ ก็จะหยิบมาให้เลย แต่ถ้าหาในพวก Lazada หรือ Shopee เนี่ยก็หาว่าหลอดไฟคอนโซลเกียร์ Toyota ให้เลือกเป็นขนาด ที ห้า นะครับ แล้วก็เอาพลาสติกอันเนี้ยหุ้มกับหลอดไฟอันใหม่เข้าไปเลย เราจะไม่ใส่พลาสติกอันนี้ก็ได้นะ เพราะถ้าใส่ปุ๊บไม่ใส่ปุ๊บเนี่ย ไฟอันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ถ้าเราจะไม่ใส่นะ อ่ะทีนี้พอหุ้มพลาสติกเสร็จแล้ว เราก็เอาหลอดไฟใส่เข้าไปในซ็อกเก็ตของตัวหลอดไฟนะครับ ใส่เข้าไปในช่องนี้ พอใส่เสร็จแล้ว เราก็เอาหลอดไฟเนี่ยใส่เข้าไปในช่องตรงครอบเกียร์ตัวเดิมนะครับ อันนี้เราก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพราะตอนถอดเราหมุนทวนเข็มนะครับ อันนี้ก็ล็อกและเรียบร้อยเสร็จ เราทีนี้เราก็เปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้ว พอเราเปลี่ยนบูชเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงตอนประกอบกลับกันนะ แต่จริงๆถ้าอย่างที่บอกนะ ถ้าใครอยากจะทำงานให้ง่ายอาจจะเปลี่ยน ถอดคอนโซลเกียร์ตรงนี้ออกมาก็ได้มันจะกดสายตรงนี้ง่ายหน่อยนะครับ ก็ถอดวิธีถอดนะก็ไม่มีอะไรก็มีน็อต ใช้บล็อกเบอร์สิบ แบบนี้นะครับบล็อกเบอร์สิบแบบนี้ ถอดน็อตตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้สองตัว แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ ยกชิ้นนี้ขึ้นก่อนนะครับ อันนี้มันก็ดึงออกได้เลย ยกชิ้นนี้ขึ้นแล้วค่อยยก ชิ้นนี้ขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็โอเค คลิปนี้ก็อยากจะแบบบอกวิธีให้มัน ถอดน้อยที่สุดนะ มันจะได้ไม่ยุ่งยาก สมมุติถ้าใครไปต้องไปเสียกลางทางอะไรเงี้ยก็จะได้ถอดได้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงตอนประกอบกลับกัน ตัวนี้ก็จะมีกิฟต์อยู่หกตัวนะครับ ถ้าจะใส่ให้ง่ายก็กดตรงนี้ก่อน แล้วดึงมา อย่างนี้ นะครับ กดลงไป แต่ต้องใส่สายไฟก่อนนะ ใส่สายไฟเข้าไป ให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย ตรงๆ กดตรงนี้ มันจะมีช่องอยู่หก สามช่องแต่ละฝั่ง แล้วก็กดลงไป แค่นี้ครับ แค่นี้เองเลย แล้วก็อันนี้หลังจากที่เราดึงเกียร์ลงมาแล้วนะ แล้วก็ กลับไปที่เดิมก่อน ครับ จะได้ลงล็อกของมัน อันนี้ก็จะมี กิฟต์อยู่ ห้า เอ้ย สี่ตัว เอ้ย เกือบลืมใส่สายไฟ แต่ก่อนจะใส่สายไฟนะครับ ลืมทุกทีนะ โอ้ย ใส่ตรงนี้เข้าไปที่คันเกียร์ก่อนนะ แล้วค่อยใส่ตรงนี้ให้กระเดื่องอยู่ด้านนอกนะครับ เพราะถ้าใส่สายไฟเข้าไปแล้ว มันจะใส่ไม่ได้นะ เพราะมันใส่ไฟสั้นนะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้กดเข้าไป ให้แน่นเข้าไปตรงนี้จบละ แล้วก็ หมุนคันเกียร์เข้าไปนะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไรประกอบไม่ยาก ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ดูแล้วชอบนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมไว้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย จะได้ทำคลิปดีๆออกมากันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ